อะไรบัตเตอร์จะเข้าฐานฉันนะอยู่ในฐานฉันนะบัตเตอร์อยู่ในฐานฉันอยู่ ตายสิคะ
เธอหิวมาชัด ป้าแพทสวัสดีค่ะ เย้ อยู่ในเกม LOK League of King นะคะ แล้ววันนี้แพทจะลงแรงกดเลย นี่แบบนี้เลยนะคะ การลงแรงก็มันมีภาษาอังกฤษเขียนกำกับข้างใต้อยู่นะอ่านภาษาจีนไม่ออกอะ่ะ <laughs> มันมีภาษาอังกฤษเขียนอยู่ข้างใต้อยู่นะ เฮ้ยทำไมคนนี้ไม่กด วันนี้นะแพทจะมาเล่น ตัวที่ทุกคนถามหาเยอะนะคะ คือ Azzen'Ka นั่นเองค่ะ Azzen'Ka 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 บีบานากางูเฮ้ยไม่ใช่คนละอัน <laughs> ก็ไอเทมที่แพทจะใส่นะจะเป็นสมุดดูดเลือดหนังสือดูดเลือดแล้วก็รองเท้า cooldown นะแล้วก็ เกาะทำความเสียหายอ่ะไอ้หน้ากากทำความเสียหายเวท 8% นะคะ แล้วก็ slow ทำความเสียหายเวทเพิ่ม50หน่วย แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น เมื่อศัตรูโดนเนี่ยจะ ลดการฟื้นฟูเลือดของศัตรูอ่ะ 50% นะคะลดลงนะ ก็เหมือนกับห้ามดูดเลือดนั่นแหละนะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวจะมาแล้ว Azzen'Ka นะคะแพทพาลงแรงตอนนี้แพทเล่นตัวนี้นะคะลงแรง2ครั้งแล้วนะครั้งนี้คือครั้งที่3แพ้1ชนะ1ก็ <laughs> ขำอ่ะ แรงน่ะเหมือนมีโปรแกรมคำนวณนะคะ พอแพทชนะ2ครั้งเนี่ยมันแล้วครั้งที่3ครั้งที่4ก็จะแพ้เลยนะ แพทเล่นเก่งมากนะแต่มันจะเหมือนจะโคจรคนที่กากมาอยู่กับแพทอะ แล้วครั้งที่5เนี่ย แพทก็จะชนะอีกครั้งที่6ก็จะแพ้อีกแบบนี้ค่ะ แล้วที่แพ้ไม่ได้แล้วที่ชนะเนี่ยไม่ใช่ชนะเพราะแพทด้วยชนะเพราะเพื่อนโหดมาก บางทีก็เจอแต่เพื่อนโหดบางทีก็แบบเพื่อนโง่ทั้ง4คนแล้วก็มีนะคะไม่รู้สิ
敌军还有5秒到达战场，
ทำไมมันเป็นแบบนี้ มันจะ ตัวละครมันจะ
请做好准备。
50-50 ตลอดเลยอะถ้าลงแรงอะ
全军出击！
งงมาก มันหมั่นไส้อะค่ะ ก็ แพทอยู่เลนล่างนะคะ ตัวละครเนี่ยอุ้ยแพทลืมบอกเลยว่าตัวไหนมันอยู่ไหนก็ช่างเถอะเนาะ อย่าไปใส่ใจค่ะอย่าไปใส่ใจ ก็ skill นะ skill 2เนี่ยจะ สร้างลูกบอลน้ำไปนะคะ สิงใส่ศัตรูนะ ศัตรูจะโดน2ครั้งนะคะแล้วก็จะเด้งไปเด้งมาแบบนั้นนะคะได้ประมาณ 4-5 ครั้งนั่นแหละ passive skill นะคะเมื่อโจมตีศัตรูครบ4ครั้ง นะแล้วก็จะสร้างสัญลักษณ์นะเมื่อสัญลักษณ์ครบ4ครั้งศัตรูจะโดนแช่แข็ง แล้วก็ได้รับความเสียหายเพิ่มนะคะศัตรูที่โดนแช่แข็งเนี่ยจะโดน skill แรงขึ้น เนาะก็หลังจากที่โดนครั้งแรกนะคะ ใช้เวลา5วิศัตรูถึงจะโดนได้อีกครั้งนะคะ โดนนี้ไม่รู้โดนอะไรโดนแช่แข็งแล้วมั้ง นี่1 2 3แข็งแล้วค่ะ ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
果然，
ปืนคู่นะคะ
先爱上的那个人是请求集合。
อยากได้ยันจังเลย เดินชิวๆนะคะ
悲伤
ป้อมล่างจะไปแล้ว
开始撤退。
เพื่อนตรงกลาง บัตเตอร์ โอเค skill น้ำบอลไปพระจะ ชอบ up skill 2ก่อนเพราะ skill 2มันแรงมากนะคะ
心灵之碧玉，
กระเด็นครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ300นะ
之红雪。
300-400อะค่ะแล้วมันต้องโดน แล้วแพทจะใช้ส่วนมากเนี่ยแพทจะพยายามใช้ตอนมีศัตรูเยอะๆอะค่ะหรือประมาณ2ตัวก็ได้ศัตรู2ตัวใช้เลยยิ่งศัตรู2ตัวเนี่ยมันยิ่งโดน damage แรงนะคะเพราะมันจะกระเด็นไปกระเด็นมานะคะ
要永远在一起。
เอาอะไรโอ้ skill 1นะคะจะสร้างน้ำพุขึ้นมานะคะทำให้ศัตรูลอยขึ้น ประมาณนั้นแหละ
果然，先爱上的那个人是输。
ยอนอะไร แล้วเกลียดนะ เกลียดไอ้ Yorn น่ะไอ้ Yorn มันชอบยิงบิ๊กไซแล้วมันแม่นมากอะตอนเลือดเราได้น้อยนะโอ้โห มันยิงแม่นมากจริง โอเคได้ ulti แล้ว เดินไปเดินมาก็ได้ ulti แล้วเนาะ ฝั่งเราเสียไป2หัวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้ว จะเอาเสียไป3หัวแล้ว โหมีแววค่ะมีแววโอ้ นักไม่ดึงดูด ดึงแล้วก็ดูดดึงแล้วดูด
Enemy has been slain.
ไม่อยากจะร้องเป็นเพลงเลยอะ
建立一之红雪。
โอ้โหอะไรโอ้โหโอ้โหนาตอนย่าว่าไงไปช่วยไหมเนี่ยโอ้ข้างล่างก็มีประเด็นว่าไงคะอยากโดนแข่งเหรอคะโอ้ทำไมคะยืนฟรีเหรอคะยืนฟรีเหรอคะ
Enemy.
โอ๊ย ทำไมมันฆ่าง่ายอย่างเงี้ย ตัวนี้โหดมากนะคะแล้วรู้สึกว่า patch ที่จะอัปเดตมาซีซั่น8เนี่ยจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เขารู้สึกว่าเขาจะ เพิ่มให้ skill 1อ่ะหรือ skill 2วะ
开始撤退。
นั่นแหละเพิ่มให้มันวงกว้างขึ้น ทำให้วงมันกว้างขึ้น แล้วก็ passive skill อ่ะที่ทำให้ศัตรูแช่แข็งอ่ะจะทำให้มัน damage แรงขึ้นนะคะ เมื่อโจมตีโดนศัตรูแช่แข็งอ่ะแพทว่าแค่นี้ก็โหดแล้วนะแพทว่าแค่นี้มันก็แบบ damage ก็โอเคแล้วนะ แต่ก็อย่างที่ว่าค่ะถ้าแบบหลังๆท้ายๆเกมหน่อยอ่ะ ตัวถึกๆมันจะโดน combo เซตเดียวเราไม่ตายอ่ะ
靠近我，
ก็ นั่นแหละ
不想带来不幸。
แล้วคนก็ไม่ค่อยเล่นได้ไงตัวเนี้ย แพทว่ามันโหดนะแพทซื้อนะตอนนี้ไม่ได้ฟรีนะตอนแพทเล่นเกมนี้แรกๆอ่ะรู้จักเกมนี้แพทก็ซื้อเลย อะไรคะอะไรคะยังไงคะยังไงคะอยากตายอยากตายเหรออยากตายคาฐานเหรอว่าไงว่าไง ว่าไงอะไรอะไรค่ะบัตเตอร์ก็อยากเจอหรอบัตเตอร์ว่าไงคะบัตเตอร์จะไปไหนจะไปไหน เสียเปรียบนะคะตัวนี้มันไม่มี skill หนีก็จริงนะคะแต่นี้เราก็เอาพวกหนังสือดูดเลือดนะคะมาแก้ขัดไว้ก่อนให้เรายืนได้นานหน่อยนะคะอะไรบัตเตอร์จะเข้าฐานฉันนะอยู่ในฐานฉันนะบัตเตอร์อยู่ในฐานฉันอยู่ฐาน ตายสิคะ เธอหิวมาฉัน เฮ้ย เห็นไหมไอ้ยนน่ะ เลว ดู มันยิงอะดู ยิงไปกินรอ ชั่วมาก บางทีแพทก็คิดว่ามันต้อง hack map นะบางทีอะ มันทำไมยิงแม่นจังวะ สุ่มแม่นเกินไปแล้วนั่นน่ะ แพทเคยพิมพ์ไปเหมือนเมื่อก่อนแพทพิมพ์ hack map แพทพิมพ์ไปเลยนะว่า hack map เหรอ แพทพิมพ์ว่า hack map เป็นภาษาอังกฤษอะแล้วก็พิมพ์รูปอะไรเอ่ยข้างหลังอะ บางทีมันก็แม่นไปอะมันแบบมันจังหวะมันดีเกินไปอะค่ะ แล้วยิงในที่ที่แบบมันไม่เห็นตัวเราแล้วมันยิงโดนได้ไงมันรู้ได้ไงอะ โหหัวร้อนเลยแบบเนี้ย จริงๆอาจจะฟุกนะคะแต่ ไม่แหละมันก็เคลือบแคลงใจอะเนาะแบบ มันไม่ใช่ไหมล่ะ เราเอาอะไรกับประเทศจีนไม่ได้นะคะเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขามี ประชากรเยอะนะคะซึ่งคนดีก็คงจะเยอะนะ แล้วก็คนไม่ดีก็เยอะเหมือนกันนะคะ คนรวยเยอะคนจนก็เยอะเนาะประชากรเยอะนั่นแหละก็เป็นอย่างนั้นแหละ คนเก่งเยอะคนกากก็เยอะเหมือนกันนะ เขาประชากรเยอะเนี่ยเป็นพันล้านไม่ใช่หรอ ประเทศไทยมีแค่60 70 80 ล้านคนน่ะประเทศเขาเป็นพันล้านคนน่ะ อันนี้ข้อมูลพันล้านคนเนี่ยตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะเป็นข้อมูลตั้งนานแล้ว <laughs> อะไรคะไม่ตายเห็นไหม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 ตายแล้วหนึ่ง โอ้ เราเก็บเคียวได้ เราเก็บเคียวได้นะคะเมื่อกี้นี้ เห็นไหม skill ครบเซตอะมันเหมือนมันเบาอะค่ะศัตรูไม่ตาย ศัตรูตายยากอะประมาณเนี้ย นี่มีสองคนแบบนี้ยิ่งดี skill 2ฉันจะท้อนดีนะบอกเลย นาตอนย่าอ้าว ปัญญาอ่อนแล้วไปให้มันฆ่า ถอยก่อนไปมือโอ้เพื่อนเรามาเพื่อนเรามาเพื่อนเรามา ขอแล้วกันขอละ เอา เฮ้ยนักปืนคู่รู้สึกว่าฆ่ารัวหรือเปล่าน่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห นักปืนคู่ ทำไมโหดจังเลยอะ skill รัวเหรอหรือยิงปกติอะแต่นั้นอะ ทำไมมันถึงได้แรงขนาดนั้นอะ พอรู้สึกปวดฟันค่ะ ปวดฟันมากเลยอะ กินเนื้อ กินเนื้อมา กินเนื้อแล้วเหมือนเนื้อมันติดฟันแล้วมัน ติดแล้วติดเลยอะค่ะแล้วปวดเลยอะ หลายวันแล้วนะ ไปช่วยข้างล่างค่ะไหวไหมเนี่ยปืนคู่ ว่าไงคะ ว่าไงคะว่าไงคะว่าไงคะเคียวว่าไงคะไล่ให้ปืนคู่จัดการแล้วกัน <laughs> ไม่อยากไปอยากกลัวตาย <laughs> เราไม่ใช่ carry นะเราเป็นเวทนะ ยิงโดนอีกแล้ว Yorn น่ะ ชักจะโมโห Yorn เลยนะ มันจะช้ำเลือดช้ำหนองเราในขนาดเอา Yorn นี่ หน้าด้านน่ะเห็นแก่ตัว เลือดก็เต็มมานาก็เต็มแล้วมาแย่งโอ้ย Yorn มันยิงโดนเราอีกแล้วอะ hack map หรอ เดี๋ยวปกติไปก่อนนะคะปกติไปแล้วก็ พุ่งกระพุ้งขึ้นแล้วก็กระเด็นกระดอนเดี๋ยวถอยก่อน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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายกระเด็นกระดอนไปกระเด็นกระดอนไปแล้วก็น้ำพุเอาตายแล้วตายโดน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  เฮ้ยว่าไงคะ Yorn โอ้โหปืนคู่ ปืนคู่ยังโหดน่ะโอ้ยปืนคู่ได้ใครอีกแล้วเดี๋ยวแบตเตอร์มาแบตเตอร์มาถอยถอยถอยเพื่อนถอยถอย ดึงไปขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นใจเย็นใจเย็น โอเค มาเกงกะจัดการได้นะคะตอนนี้มานาเราก็จะหมดแล้วแต่เลนบนเดี๋ยวไปเคลียร์เลนบนก่อนนะ คลิปมันเยอะไปอ่ะ เกลียดอี Yorn มากเลยตอนนี้ฝังใจเลยอ่ะทั้ง Yorn ฝั่งเรานะแล้วก็ทั้ง Yorn ฝั่งมันนะ หมั่นไส้ว่ะมันรู้ดีเกินไปแล้วเนี่ย โดนไป 3-4 นัดแล้วเราอ่ะ แล้วมันหน้าด้านตรงที่ไอ Yorn เนี่ยเห็นแก่ตัวที่สุดเลยนะฉันประจานเลยมันเห็นแก่ตัวมาก มันก็รู้ว่าเราจำเดินมาเอาอ่ะเดี๋ยวเอาบัฟอ่ะเอ้ยมาเอาเพิ่มเลือดอ่ะ เลือดมันเต็มอ่ะนะก็เต็มอ่ะแต่มันเดินมาตัดหน้าเราได้ยังไงอ่ะ จิตใจมันทำด้วยอะไรวะไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวฉันเก็บไปก่อนแล้วนี่ เห็นไหมแต่ใจเราไม่กล้าพอค่ะจะเราเก็บไว้เพื่อฉุกเฉินนะ ว่าไงคะอุ้ยว่าไงคะว่าไงคะอติไปสิคะอติไปสิคะอติไปสิคะอติเอ้าอติเวิร์ดเหรอ เดี๋ยวโดนไหมจ้าโดนไหมจ้าโดนไหมจ้าโอ้อะไรอะไรดูดอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยอยากดูดอยากดูดอยากดูดอย่าหนีสิถ้าอยากดูดอย่าหนีว่าไงว่าไงว่าไง และอติตัวนี้มันว่าวบ่อยมากนะคะ เดี๋ยวกระเด็นกระดอนไปข้ามสิ ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงนะไอ้นักเวทดึงดูด เฮ้ย ปืนคู่เฮ้ยมันปืนคู่
天岸上的梦。
เฮ้ยปืนคู่มันฆ่าได้ยังไงวะ โหดเกินไปแล้วน่ะ ฉันจะฆ่า Yorn เนี่ยเปิด ulti ใส่ Yorn เลย <laughs> เปิด ulti ก็ไม่โดนเดิมมาวืดเฮ้ยบัตเตอร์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 ใจเย็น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 จะหนีไปจะหนีไปจะหนีไปไหนเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ตาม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 เราโหดเราโหดเราขาโหดจะไอ้ว่าไงว่าไงว่าไงนี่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  หนี หนีไว้ อะไรอ้าวโอ้โห Yorn ฝั่งมันโหดมาก แลกกันไหม Yorn มันแลกกันไหมแกมอีกทางกันไหมเนี่ย Yorn ฝั่งฉันเกรียนมากเลยบอกเลย ฉันเกลียดมันมาก Yorn ฝั่งฉันอะ เลว ฉันไม่ชอบฉันเกลียดเกลียดแล้วเกลียดเลยนะคะเกลียดจิตฝังใจ อะไร Yorn รู้จักแก้แค้น Yorn เอา Yorn ตายสมน้ำหน้ากระหัวจอกมึงกูแค่แค้นมึงเอานี่อย่าเข้าไป อุ้ยถอย กลัวเดี๋ยวกลัวมันสวนอ้าวเรียบร้อยปืนคู่ไปเก็บให้แล้วปืนคู่เก็บอีกแล้วเหรอ โอ้โหปืนคู่เก็บ2เลยค่ะ ปืนคู่เป็นตัวเก็บกวาดได้ดีนะคะถือว่า combo ทีมกับเราได้โอเคนะเพราะแพทก็ ลดเลือด
天岸上的
skill combo แพท1เซตน่ะถ้าใช้โดม ulti ด้วยนะก็คงจะลดเลือดได้ครึ่งหนึ่งอยู่ลดเลือดศัตรูได้ถึงครึ่งนะคะแล้วถ้าไอ้นักปืนมาซ้ำแบบเนี้ย โอเคไปด้วยกันได้นะคะแบบเนี้ย นี่แหละเล่นเป็นทีมต้องเล่นแบบเนี้ยต้องรอ skill เพื่อนด้วยนะไม่ใช่ว่าบวกยืนวิ่งเข้าไปหน้าตาแบบไม่รู้อิโหนอิเหน่แล้วเข้าไปเลยอ่ะ มันก็ทำให้ทีมตายกันหมดนะคะ เฮ้ย
别靠近我，
ปืนคู่เอาอีกแล้วเหรอ
不想带来不幸。
ปืนคู่มันโหดเกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเราไม่ค่อยเห็นคนเล่นปืนคู่เท่าไหร่นะคะ
请求集合。
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นช้างเผือกวะ ช้างเผือกในป่าใหญ่เหรอ ทำไมไม่เห็นคนเคยเล่นแล้วทำไมตัวนี้มันโหดจังวะ
就如风之雪。
เรามานับดูนะคะว่าพรุ่งนี้นะจะมีอัปเดตแล้วนะซีซั่น8จะเข้าแล้วมีตัวใหม่มาประมาณ1ตัวก็คือตัวนกฮูกนั่นแหละ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเหมือนตัวใหม่ก็ อะไรคะอะไรคะอยากเจอเหรอว่าไงจะไปไหนจะไปไหนว่าไงคะตายซะตายซะตายซะอุ้ยตายไหมแต่ไม่ตายอะ ไม่ตายเห็นไหม skill ตัวนี้มันเบาจริงนะ เดี๋ยวมานี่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 เดี๋ยว เปิดดึงขึ้นมาแล้วก็กระเด็นกระดอนกระเด็น ตายไหมตายไหมตายไหม
开始撤退。
แบบนี้ชอบ skill 2มันเพราะมันกระเด็นกระดอนน่าเลยค่ะ butterfly ด้วย เนี่ยมันกระเด็นกระดอนอ่ะยิ่งศัตรูมี2ตัวศัตรูจะโดน damage หนักมากนะคะเพราะมันจะกระเด็นไปแค่2ตัวดึงไปดึงมาประมาณ4จังหวะหรือ6จังหวะนี่แหละ แพทก็
别靠近我，
ไม่ได้นับอ่ะมันนับไม่ทัน
不想带来不幸。
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ถือว่าแรงมาก skill 2แรงมากนะคะ อ๋อฮะ เอา มากลับมามาเกงกะมาเกงกะ มาเกงกะ โอ้ยเดี๋ยว เปิด ulti ช่วยมากะก่อน ตึงแล้วก็ เด้งดอนตึงตึงโอ้จะตาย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 ตายโอ้โหดีนะมีหนังสือดูดเลือดเดี๋ยว วางดักค่ะ โอ้ยไม่โดนอีก สู้มาเกงกะไม่ได้มาเกงกะไม่ถอยอ่ะแต่มันก็ถอยไม่ได้อ่ะเข้าใจเนาะ
天路上的那个人。
อะไรคะว่าไงคะ Yorn ว่าไงคะ Yorn ว่าไงคะอู้ยจะตายเดี๋ยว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 ตาย เอา Yorn ฝั่งเรา Yorn ฝั่งเราทำไมตายดีจังวะ โอ้โห ไทเกียวใช่ไหมน่ะ ตัวไทเกียวไปก็ยังไม่ได้ตัวไทเกียวในเกมเนี้ย กากไก่กาอาราเล่มากไก่มากๆเลยนะ เหมือน passive มันไม่ได้มีเพิ่มเลือดเหมือนตัวไทเกียวที่เซิร์ฟเอาไทยแล้วค่ะ มันไม่มีนะรู้สึกมันไม่มีอ่ะมันไม่เด้งเลือดนะคะตอนมันใกล้ตายอ่ะก็เลยไม่ถึกเท่าไหร่นะคะ damage ก็ ไม่ได้เรื่องอ่ะรู้สึกว่าตามความรู้สึกนะคะ แพทลองเล่นดูเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้เรื่องนะ มันไม่ถึกอ่ะมันไม่ถึกแล้วมันก็ไม่โหดเหมือน เซิร์ฟไทยอะค่ะ มาเกงกะว่าไงคะ มาเกงกะก็โดน butterfly เก็บไปแล้วนะคะ ทำไม Yorn มันไม่ยิงบิ๊กไซไปใส่ butterfly วะเอ้ามันไม่สนใจ butterfly เลยอะ โอ้โห Yorn ทีมเรานี่แบบอุ้ย เฮ้ย ทำไมปืนคู่มันโหดจังวะ
请求集合。
ยิงอยู่ตั้งไกล butterfly ตาย หรอ มันโหดขนาดนี้หรอ เฮ้ยเดี๋ยวต้องลองไปเข้าไปเล่นดูโอ้ย เข้าได้อีกแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าวว่าไงคะว่าไงคะติดแล้วตึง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  Yorn ตายค่ะเรียบร้อยเป็นยังไงล่ะมึงชอบตอดกูนักไอ Yorn สมน้ำหน้ากระหัวจอก รู้ซึ้งถึงความโหดของกูหรือยัง Azzen'Ka <laughs> จำไว้ใส่กะโหลกหัวนั้นหนาของแกแล้วก็ไอ้ทรงผมซาลาเปาคู่ของแกซะไอ Yorn รู้ไว้ว่าฉันโหดขนาดไหนอย่ามาดูถูกตัวนี้นะคะบอกเลย ถ้า ulti มันโดนคุณเมื่อไหร่ คุณจะร้องจากเลยนะคะ แล้วทีนี้ฉันมีเนี่ยมี slow ด้วยอ่ะ จริงๆอ่ะถ้าจะให้มีประสิทธิภาพจริงๆนะแพทว่า ยิงลูกบอลน้ำไปก่อนไม่งั้นก็ยิง skill หนึ่งให้มันลอยขึ้นมาลูกบอลน้ำก็ต้องรอฝั่งนั้นมี2ตัวขึ้นไปแล้วก็ใช้ แล้วก็เปิด ulti จัดนะคะ
请求集合。
โอ้เดี๋ยวอะไรคะจะเอาเหรอคะมีนา จะเอาเหรอคะเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน โอ้ยมีนาด้วยจะโอ๊ยบัตเตอร์ดีกว่าบัตเตอร์ดีกว่าเปิด ulti ใส่บัตเตอร์จะเบาๆเบาๆเอาหลับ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 ไปเลย หลับหลับหลับไปเลยออกมานอนเอ้าออกมานอน <laughs> นอนหน่อยค่อยรับกันว่าไงคะลอยขึ้นไหมคะ ulti เธอน่ะขัดจังหวะได้ง่ายมากเลยนะไอ้นักเวทดึงดูดดึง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 อ้าวตายโอ้โห skill สองมันดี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 มันแรงด้วย ไทเกียร์ทำอะไรเราไม่ได้หรอกอุ้ยเดี๋ยว มีนาจะมาเนียนป้อมเหรอมีนาไม่ฉันแคร์ป้อมถึงเพื่อนฉันไม่แคร์แต่ฉันแคร์ป้อมนะจ๊ะมีนา มีนาอย่าหนีสิจ๊ะเธอแทงนะ เปิด ulti เปิด ulti สิว่าเปิดเกิดติไม่ติดเปิด ulti ไม่ติดว่าไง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 ฉันนี่ฉันมีดูดเลือดฉันมีดูดเลือดว่าไงคะถอยสิคะหนีสิคะหนีสิคะหนีสิคะถ้ากลัวก็หนีสิหนีสิหนีสิเออ โอ้โห ดีที่ไม่ดูดเลือดนะถ้าไม่มีดูดเลือดนี่เลือดเราโอ้โห หมดแล้วนะเนี่ยป่านเนี้ย เฮ้ย ไอ้ปืนคู่มันจะอะไรแล้วนะเนี่ยมันโหดเกินไปแล้วนะน่ะ ไอ้ปืนคู่อ่ะ มันจะโหดเกินไปหรือเปล่า แพทยังไม่เคย มันไม่อยู่ในสายตาแพทเลยนะไอ้ปืนคู่เนี้ย แล้วอยู่ดีๆแล้ว โอ้โหแล้วมันโหดมากไอ้คนนี้หรือไปกับคนเล่นวะ คนเล่นโหดเหรอ เฮ้ยแต่มันโหดจริงๆนะน่ะ เดี๋ยวเปิด ulti ไปก่อนเปิด ulti ไปเบาๆติด ulti แล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้นแล้วก็ ตึงตึงดึงดึงดึงโอ้ปืนคู่ถอยมาลูกเดี๋ยวตาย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 ขอดึงขออุ้ยไม่โดนโอ้ยตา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 ย เดี๋ยวยกให้ยกให้เดี๋ยวจะ support นะปืนคู่บุกเลยเอ้าปืนคู่โดนดูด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 ยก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 โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวปืนคู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคปืนคู่หนีได้ค่ะ เฮ้ยปืนคู่มันมี skill หนีด้วยเหรอ เอาล่ะแล้วน่าจะ end นะนะคะ เอาปืนคู่กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เปิด ulti ไปนะคะแล้วก็ยกโอ้ยดูดเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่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  ดูท่าไม่ดีแล้วค่ะ เห็นไหมถ้าคนเขาแบบนี่จริงๆละเอาย้อนย้อนย้อนกลับมาย้อนย้อนย้อน
开始撤退。
เฮ้ย จนทีมเรามันยังไงวะ กากสมชื่อ rank จริงๆเลย rank ที่แพทลงนี่คือ rank เริ่มต้นระดับเริ่มต้นนะคะต้องมีคนเล่นไม่เป็นเยอะนะแต่นี่ก็เล่นไม่เป็นเกินไปไม่ย้อนฝั่งเราอะ น่าเบื่อนะบางทีอะ โหค่าหนึ่งตายเก้า ย้อนฝั่งเราแจกมากดูจากการเดินเข้าไปแจกเนี่ยโอ้โหแจกมากเลยอะ แต่ก็คงเข้าใจแหละเขาคงจะเน็ตช้าหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะเขาถึงได้เดินแบบกระเลือกระเหลขนาดนั้นนะคะ อะไรไทเกียวจะเอาเหรออยากตายคาฐานหรือไงว่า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 ไง เฮ้ย ไอ้ปืนคู่แกจะโหดเกินไปไหมปืนคู่ นักเวทดึงดูดนักเวทดึงดูดอยากลอยเหรอเฮ้ยมีนาอะไรคะมีนา มีนาว่าไงคะมีนา ซามีนามีนาเอ๊ะเอ๊ะวากาวากาเอ๊ะเอ๊ะซามีนามีนาลาลาตะเลกา โอ้ยโอ้ยเกือบโดนดึงจะดึงกูเหรอจะดึงกูเหรอโอ้ดิดิดิ ยกคืนค่ะเปิด ulti เปิด ulti เปิด ulti ไม่ติดเปิดโอ้โอ้โอ้ดูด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  อ้าว ulti วืด ulti ไปโอ้โห ulti ไปอยู่ข้างหลังเดี๋ยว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  โอเคยอนมีตายเกิดเตรียม skill 2ดึงดึงดึงเรียบร้อย skill 2ลาดอย่างสวยงามเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห แรงมาก ยิงธรรมดาเหรอนั่นน่ะ ทำไมแรงเนี้ย โอ้โหกลืนอะไรเอื้อก อ๋อน่าจะ end แล้วค่ะน่าจะ end แล้วค่ะน่าจะจบแล้วจบแล้วจบแล้ว โอเคค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับ Azzen'Ka นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพทด้วยนะก็ มีเท่านี้แหละเนาะวันนี้นะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะได้ยังไง ลุ้นลุ้นลุ้น rank โอเค ได้ rank ขึ้นนิดนึงนะคะอุ๊ย เหมือนเอ้าไม่ได้ MVP นี่ว่ะ เออไม่ได้ MVP แต่นู่นมันได้อ่ะ ขอเพิ่มเพื่อนหน่อยละกัน <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมเนาะก็บ๊ายบายบ๊ายบาย